ต้องลองสละคนไปคนนึงเอ้ยมันมาอีกแล้วไม่งั้นพวกเราตาย
โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนพลังงาน พวกเราจึงเริ่มออกล่าอาณานิคม เพื่อมองหาดวงดาวที่มีแหล่งพลังงานใหม่ ณ ดวงดาวบีเร เป็นดวงดาวที่มีพลังงานระดับสูง แต่ทว่า กลับต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่คาดไม่ถึง สิ่งมีชีวิตรูปแบบหินได้เข้าจู่โจมเหมืองพลังงาน ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อระบบแผนของเรา หน่วยพิเศษจึงได้ถูกส่งขึ้นมาเพื่อจำกัดภัยคุกคามนั้น และกอบกู้แหล่งพลังงาน ท่านกูหัวหน้าหน่วยที่ 3 สกอร์เปียน ภารกิจของท่านคือสร้างแนวป้องกัน และป้องกันเตาปฏิกรณ์ที่ผลิตแหล่งพลังงาน นี่คือหัวใจหลักที่ทำให้ภารกิจลุล่วง อีก2หน่วยจู่โจม ฮอกและสเน็กได้รับภารกิจให้ทำลายภัยคุกคามนั้น โชคดีทหาร
เอาละสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRW ผ่านทาง YouTube นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Rock&War วันนี้เรามาเป็นคลิปนะครับใน EP ที่ 1 อันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับอวกาศอย่างที่ต้นเรื่องได้เกริ่นไปเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะว่าภารกิจของเราคืออะไรนะครับเราอยู่ในหน่วย Scorpion นะวันนี้จัดไปเริ่มกันเลยดีกว่า
สกอร์เปียนรายงานได้ยินหรือเปล่า
ทราบแล้ว นี่คือฮอก ดีใจที่คุณมานะ เรากำลังลำบากอยู่เลย เปลี่ยน
รับทราบ แล้วผมต้องทำอะไรบ้างเปลี่ยน
เราโดนพวกมันโจมตีอยู่ข้างเดียวเลย นั่นแหละคุณถึงต้องมา มาเพื่อปกป้องพลังงาน และปกป้องเตาปฏิกรณ์นั่นด้วย เปลี่ยน
รับทราบแล้วผมจะต้องดำเนินการยังไงต่อเปลี่ยน นี่สเน็กนะ ตามที่ผมแนะนำนะ คุณต้องเปิดเตาปฏิกรณ์ให้กลับมาทำงาน การนำช่างเข้าไปจัดการภายในเตาปฏิกรณ์ ใช้กำลังทหารเพื่อเป็นการป้องกันการโจมตีของพวกมัน ไม่ให้พวกมันเข้าใกล้เตาปฏิกรณ์ได้เด็ดขาดเปลี่ยน
ตอนนี้การหาแหล่งพลังงานคือภารกิจหลักของคุณแล้วนะ เราต้องให้เตาปฏิกรณ์กลับมาทำงานทุกตัว เข้าใจใช่ไหม ถ้างั้นก็โชคดี
รับทราบเปลี่ยนเลิกกัน
โอเคครับ unit แรกแน่นอนนะครับเป็นโอเปอเรเตอร์ <laughs> นะแล้วก็ทหารนะ soldier เรียบร้อยเราขั้นแรกก็ต้องวางนะเหมือน <laughs> แล้วก็รีบวางฐานลูกมันมาแล้วยิงโป้งโป้ง เดินหลบก่อนหลบก่อน <laughs> ตัวการ์ตูนน่ารักมากหัวแตก สุดยอดเดินเข้าหาเลยเดินเข้าหายิงโป้งเอ้าจักกระสุนยิง เข้าใกล้แล้วถอยถอยครับถอย ตั้งหลักยิง โอเค อ่ะเติม เฮ้ยศัตรูมาเปลี่ยนแนว ยิง ยิงปังปัง เข้าใกล้นิดนึงยิงยิง ยิง ถอยหลัง ยิงโอเคประมาณนี้ อ่ะแนวเดิมครับแนวเดิม วางคนวางคน ซึบเติมกระสุนยิงโป้ง สองกระบอกย่อมดีกว่ากระบอกเดียวแน่นอนนะครับจัดไป ศัตรูเหลือคนหนึ่งครับ มาแนวบนเฉย วางล้น ยิง อย่าไปถึงเดินเข้าใกล้ยิง ปัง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 ถอยหลังยิง โอเค เรียบร้อย Mission Complete เฮ้ยศัตรูใหม่ ถอย ยิง ยิงยิงโอเคบางอยู่บางอยู่ คนไฟบิน <laughs> คนไฟลุกโอ้โหโหดมากเอายิงต้องเติมคนค่อยเพิ่มครับ อย่างน้อย2คนน่าจะดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย วิ่งไวมากโอเค กระบอกเดียวไม่อยู่นะบางนะครับบาง ยิงยิง มาไงเนี่ยคนไฟบิน <laughs> โอเคครับ ระหว่างนี้เราเติมคนเพิ่มดีไหมเนี่ย ทีมเขาเรียกว่าแถวละ2คนดีกว่าเนาะ จะได้ เพิ่มกำลังยิงเข้าไป ประมาณนี้นะประมาณนี้ มาตัวเดียวอย่างนี้ไหวครับ2คนสบายๆนะครับ โอเค อีกคนหนึ่งเติมก่อน อันนี้เป็นทริคนะครับสำหรับคนที่เล่นตามนะคือมันสูบบุหรี่อย่างเงี้ยเราสามารถวางได้ชิดเอ้ย มาซะก่อนวางได้ชิดมากๆนี่เห็นไหม เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าระยะห่างระหว่าง วางตอนที่ตั้งการ์ดยิงแล้วเนี่ย กับวางตอนสูบบุหรี่นะครับอันไหนจะชิดกว่ากันเดี๋ยวลองดูเลยนะ จะได้เห็นกันอย่างชัดเจน แต่ห้อง <laughs> Mission Complete ซะก่อนอันนี้เป็นเกมแบบเกมเก่าแล้วแต่ก็มันดีผมชอบ <laughs> นี่ระยะห่างนะครับมีระยะห่างอยู่ เพิ่มปืนอีกกระบอก ยิงเข้าไป เราต้องเก็บตังค์200นะเพิ่ม อะไรวะโอเปอเรเตอร์นะครับสร้างคนมาเพิ่มยังขาดอีก3คน นี่เห็นไหมระยะห่างนะครับระหว่างช่องไฟเนี่ยอันนี้จะชิดกว่ามากๆเลยนะครับปืนจะสุดยอด นะ อีก14คนนะเฮ้ยมันเป็นอสูรกายหิน เฮ้ยตัวแดงตัวใหม่ตัวใหม่ นะครับวางคนเพิ่มก่อนน่าจะเพิ่มสักอีก3กระบอกน่าจะไหวยิง ยิงมันลูกๆๆโอเคทันอยู่ คนไฟบินใหม่แล้ว โอเคเติมคนก่อนนะครับจะได้แบบเท่าเทียมนะ แถวละ3คนอย่างน้อยยิงมัน เก็บตังค์ครับรอ200เหมือนเป็นแกนพลังงาน ยิงมัน เป็นเกมแนววางแผนเพลินๆนะกราฟิกก็ ไม่ธรรมดาก็เป็นการ์ตูนจีบีน่ารักน่ารัก โคตรสุดยอดอะผมก็ชอบเลย เพลินๆนะครับเพลินๆยิ้มเข้าไป โอเคได้คนเพิ่มแล้วนี่ มันเป็นการผลิตตังค์นะครับทีละ9 บาทเด้งขึ้นบนหัวน่ารักมาก <laughs> ยิงมันเข้าไปเลย6คนนะครับ ไอ้6ตัว6ตัว เรียกเป็นคนไม่ได้เรียกเป็นตัวนะครับอสุรกายหิน ปีศาจหินผุดมาจากดินมีคนไฟลุกด้วย ได้เป็นพวกเรานี่แหละโดนคลอก <laughs> วิ่งหนีตายมา โอ้โหสุดจริง ยิง เอาละ ได้คนแล้วครับเติมไม่เต็มเติมไม่เต็มเฮ้ย2คนโอเคไหวอยู่ Mission Complete
นี่สเน็กนะ เราตรวจพบความเคลื่อนไหวเล็กน้อยข้างหน้าเปลี่ยน
ทราบแล้วสเน็ก ถึงเวลาลงมือแล้วล่ะ เปลี่ยน
สกอร์เปียน ได้ทำให้เตาปฏิกรณ์กลับมาใช้งานได้ครบหรือยัง เปลี่ยน นี่สกอร์เปียน กำลังทำอยู่ครับ แต่เราต้องการเวลาอีกสักหน่อยนะ เปลี่ยน
ทราบแล้วนายต้องทำให้มันกลับมาใช้งานได้ทุกเครื่อง เราจะเสียเปรียบพวกหินไม่ได้เด็ดขาด เปลี่ยน เลิกกัน
รับทราบ เปลี่ยน เลิกกัน
โอเค เขาบอกว่าให้เราวางโอเปอเรเตอร์ให้ครบนะครับได้ทำงานแบบสมบูรณ์สมบูรณ์เฮ้ยตรงนี้กำลังเสริมต้องขาดแล้วเฮ้ยเติมคนยิง คนขาดคนขาดเติมอีก ต้องช่วยนะครับอันตรายมากเสริมคนหน่อย โอเคทันอยู่นี่ไหวนะไหวนะครับ ขั้นต่ำต้อง4คนแล้วแหละ ล็อตนี้ไม่ได้นะครับต้อง4คนละ โอเคเติมคนเข้าไป อู้ซ้อน2อันตรายมาก โอเค อีกแถวหนึ่งอีกแถวหนึ่งให้ครบ4นะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บเงิน200เพื่อเติม generator ให้ครบ โอเค นิดเดียวอีกนิดเดียว <coughs> โอเคเรียบร้อยทีนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้หมอนี่เลยครับ generator นะ ใช้แต่ทหารอย่างเดียวแล้วรอบนี้ โอเคผมจะวางพลยิงสเกลไว้ด้านหน้าสักคนหนึ่งนะครับคอยแบบขยับเล่นประมาณนี้ <laughs> Mission Complete ต่อไปเป็นM013 ไมล์นะครับระเบิดนะครับเป็นกับระเบิด60 damage เลยทีเดียว แต่ผมไม่ใช้อะนะ จะวางคนไว้ด้านหน้าแต่ละแถว โอเคมีเหตุผลอยู่เดี๋ยวรู้เลยนะว่าทำไม <coughs> มันมีศัตรูอยู่ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายมาก โอเค <coughs> อุ้ย ถอยนิดนึงถอยเร็ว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 ต่ำกระสุนโอ้ยโดนต่อย ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> โดนต่อยแน่เลยวะ เอ้ยโอเค ถอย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  โอเค ถอยอีกนิดนึงเดี๋ยวโดนต่อยเดี๋ยวโดนต่อย <laughs> ยิงยิงยิงโอเคขยับหน้านะครับ โอเคแถวนี้พอรอดรอดรอด โอเคเหยียบหลังนิดนึง โอเค เดินหน้าถอยหลัง โอเค Mission Complete เดินหน้าเดินหน้า หน่วยสเกลนะครับคอยยิงก่อนนี่ไอ้ตัวนี้ มันจะปาระเบิดนะครับผมเลยต้องเอาไว้ข้างหน้าคนหนึ่ง รับระเบิดก่อนเป็นการพีชีพที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ ปืนไม่ไหวแล้วครับปืนไม่ไหวแล้ว สี่กระบอกเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะ โดนต่อย ตายรัวๆสเกลหน้าเราตายแล้ว ยิงมัน มันปาอีกแล้ว เฮ้ยนี่เลยปาก่อน ต้องลองสละคนไปคนนึงเอ้ยมันมาอีกแล้วไม่งั้นพวกเราตาย ยอมสละหมู่น้อยนะเพื่อส่วนมาก <laughs> โอ้ เจ็บปวดนะแต่ต้องทำใจว่ะ เกือบแล้วครับ โอเค
นี่คือฮอกนะ เราสังเกตเห็นการเพิ่มจำนวนของไอ้พวกหินน่ะ สถานการณ์ของพวกนายเป็นยังไงบ้างเปลี่ยน
นี่สเน็กนะ เราเสียที่มั่นไปแล้ว พวกมันเต็มไปหมดเลยเปลี่ยน
อดทนไว้สเน็ก เราจะส่งกำลังเสริมไปให้ แล้วสกอร์เปียนล่ะ ได้ยินฉันไหม
นี่สกอร์เปียน เราก็เห็นมันเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เปลี่ยน
ทราบแล้ว ผมจะส่งกำลังเสริมไปทางสเน็ก ส่วนนาย ต้องปกป้องไม่ให้พวกหินไปถึงเตาปฏิกรณ์ได้เด็ดขาดเลยนะ ที่เหลือเราจัดการเอง เปลี่ยนเลิกกัน
รับทราบ เปลี่ยน เลิกกัน
โอเคครับ เขาบอกว่าทีมเหยี่ยวนะครับได้ส่งกำลังเสริมนะครับไปหางูนะ <laughs> เขาเรียกอะไรอย่าง ทีมฮอกนะครับส่งกำลังเสริมไปยังสเน็กนะครับเรียกภาษาอังกฤษดีกว่าดูเท่กว่าเยอะเลย <laughs> เรียกเหยี่ยวนี่จบเลยนะ เหยี่ยวงูอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห โคตรไทยอ่ะ <laughs> มีศัตรูตัวใหม่ครับ ปีศาจหินถือกระบองเอ้ยถอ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 ยแล้ว ตาย โดนนะโดน กองหน้าเราโดน โอเค เหมือนว่าคราวนี้จะไม่มีตัวปลานะครับแต่มีตัวนี้มาแทน ตั้งหลักตั้งหลักเร็วๆยิงยิง เราต้องเสริมกำลังนะครับคราวนี้ผมว่าต้องเสริมแนวหลังแล้วว่ะไม่งั้นไม่ได้ มันไม่ไหวจริงๆลูกน้องทหารเราตาย การเสียสละของพวกเขาจะไม่สูญเปล่า เสริมกำลัง แนวชิดนะครับชิดๆนี่ชิดๆกันไว้ ตอนที่ไม่มีศัตรูเนี่ยมันจะชิดกันมากโอ้โดนอีกแล้วด้านบนโดน ข้างล่างเติมคนได้โอเค ชิดอยู่ชิดอยู่ Mission complete วางแนวหน้าวางแนวหน้า ยิง ตั้งการ์ดไว้ถอยหลังโอเค ถอยหลังนิดนึง ยิงนะครับยิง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  โอเค ตรงนี้เติมคนได้มันยืนสูบบุหรี่กันอยู่ <laughs> เฮ้ย อุ้ยอู้ ทีเดียวตายหมู่นะครับแย่แย่แย่เมื่อกี้ โอเค ถือว่าผมคิดดีแล้วแหละที่เอาอันนี้วางไว้นะ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวต้องเพิ่มคน ขยับหน้านิดนึงว่าดูไม่ไหวแล้ว เดินถอยหลังเดินถอยหลังหน่อย ทางด้านบนเสียเปรียบ ถอยหลัง โอ้ยเกือบไปแล้ว ยิงมันโอเค เมื่อกี้ตัวปลา เรืองแสง ตัวปลาหัวร้อน <laughs> วางกับดักดีกว่า ลองสักนิดนึง เอ้ยไม่ทันการ ได้ไหมเนี่ยเอ้ยทันอยู่โอเควุ้มระเบิดแตก โอเค เฮ้ยถอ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 ยลอยถอยหน่อย ถอยลอย <laughs> ถอยหน่อยลิ้นพัน เฮ้ยโอเคโอเคพอละ ถ <coughs> อยถอยถอยพอแล้วพอแล้วพอแล้วถอย แตก Mission complete เรียบร้อยครับผมเสียคนไปเยอะอยู่เฮ้ย Shield Soldier ทหารหน่วยโล่นะฮะ สุดยอดเรามีหน่วยโล่แล้วครับ ชิลนะครับผมตั้งโล่ครับผม ผมจะเอาไว้กันศัตรูนะครับต้องมีโล่ ทุกแถวต้องมีโล่นะครับ ทุกแถวต้องมีโล่ย้ำว่าทุกแถวต้องมีโล่ โอเคไม่ทัน ทันอยู่โอเค ทุกแถวต้องมีโล่ กันไว้2คนเป็นอย่างต่ำ นั่นไงตายหมู่เลย ต้องมีโล่ไว้นะครับไม่งั้นแย่ โล่ไว้โล่ไว้โล่ไว้ อ่ะโอเค เฮ้ยโอ้ เคลี้ยงมาอย่างนี้ตายกันหมด หนักนะ เสริมกำลัง เสริมแนวตรงนี้วางไม่ได้ มาตีโหดมาก ถอยหลังนิดนึงจะได้วางคนได้ โอเค สู้มัน เติมโล่หน่อยไหมเติมโล่ โล่เหลือคนเดียวอันนี้เติมคนหน่อย เราต้องวางตัวล่ออีกนะครับต้องวางตัวล่อ โอ้ย ปวดใจแต่ก็ต้องทำ ถอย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 ให้เพื่อนยิงได้ ให้เพื่อนช่วยยิง ทางด้านบน ด้านบนหนัก โอเค คนนี้จะเกือบจะตายแล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ mission complete โอ้ย
ฮอกถึงสเน็กสถานการณ์เป็นยังไงบ้างเปลี่ยน
นี่สเน็กนะ ผมคิดว่าเราเจออะไรสักอย่าง น่าจะเป็นรังของพวกมัน มันมากันไม่หยุดเลยเปลี่ยน
สเน็ก นายต้องต้านเอาไว้นะย้ำนายต้องต้านเอาไว้ แล้วกำลังเสริมล่ะเปลี่ยน
ยืนยันพวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว แต่ยังไม่พอ เราต้องการคนเพิ่ม เปลี่ยน
ทราบแล้ว สกอร์เปียน สเน็กต้องการกำลังคนเพิ่ม นายต้องส่งคนของนายไป20 นาย ที่เหลือเราจัดการเอง เปลี่ยน เลิกกัน
รับทราบ เปลี่ยน เลิกกัน
ส่งกำลังเสริมไปช่วยสเน็ก20 นาย โอ้ย เดี๋ยว <laughs> สำหรับมือใหม่นะครับ บอกเลยว่า mission นี้เนี่ย เป็นจุดฟาร์ม จุดพักฟาร์มชั้นยอดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มี ตัวปลามาให้เราปวดใจนะ แต่จะมีพวกนี้มาแทน <laughs> ซึ่งกำลังคนเริ่มต้นก็สามารถยันศัตรูไว้ได้นะครับ ซึ่งแล้วก็มีจุดที่วางไม่ได้นะครับ ตรงนี้เส้นแบ่งเขตนะครับ เราต้องทำการ ส่งกำลังเสริมไปให้ครบก่อนถึงจะได้นะครับ ได้ผลนะ ดังนั้นจุดนี้เหมาะมากในการส่งกำลังเสริมก็คือ เป็นแถวนี้นะ ผมจะจัดรูปแบบกระบวนทัพใหม่ แต่ว่ายังไงดี จริงๆแล้วเนี่ยนะ แถวที่เหมาะกว่าเนี่ยนะ ผมว่าแถวบนนะครับ เพราะว่ามันไม่เท่าเพื่อน <laughs> เห็นไหม มันไม่เท่าเพื่อน โอเค ผมจะจัดกำลังเสริม 20 คน ไปเสริมสเน็กนะครับ แต่ว่า ขออนุญาตทุกคนนะครับ เราจะมาเจอกันใหม่ใน ตอนที่ เราฟาร์มเงินเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ผมก็ได้ฟาร์มเงินจำนวนมหาศาลนะครับ 99999 แล้วก็ผมได้ส่งคนไปจำนวนหนึ่งแล้ว เหลืออีก 9 คนเท่านั้นที่ก็จะผ่านแล้วนะครับผม เรามาเริ่มส่งคนกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกแล้วก็ดำเนินการ เลือกคนนะ เลือกคนครับ กดเดินหน้าให้หมดนะครับ เริ่มจากคนท้ายสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไป จนคนสุดท้าย เราจะให้เขาเดินไปอีกนิดนึง เอาเราเริ่มยิงกันละ เดินหน้า ไป หยุด เดินไป ยิงเข้าไป นั่นแหละ โอ้ค่อนข้างอันตรายแล้วครับ ตอนนี้ damage ที่ทำได้ค่อนข้างแย่เลยทีเดียว โอ้แล้วมาต่อเนื่องด้วย <laughs> คนแรกสุดเราคงจะไม่รอดนะครับ ดูทรงละ โดนตีทีเดียวก็น่าจะไม่เหลือ โอเคไป เดินหน้า เตรียมตัววางคนโล่คนต่อไปนะครับผม เอาคนเดียวก่อน ใส่คนเข้าไป อีก 3 คนเท่านั้น ผมจะวางคนให้ชิดๆๆที่สุดนะครับ ได้ไหม โอเค สุดแล้วนะครับ เอาละ 3 คน ไปได้ ก็วางโล่เลยครับ วางโล่นะฮะ วางโล่ แย่ละ ถอยกลับถอยกลับก่อน ถอยกลับนะ <laughs> ถอยกลับ เร็วเร็วเร็ว อ่ะยิงมันไป3คนนะครับไปเลย1 2สุดท้าย โอเคแค่3ตัวนี้เท่านั้น ทีนี้ภารกิจนี้เราก็จะสำเร็จ เยี่ยมยอด Mission complete โอเค อ่ะวันนี้เราก็คงจะเท่านี้ก่อนนะภารกิจเราถ้าเป็นของจริงเนี่ยพักอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ศัตรูคงจะแห่กันมาบานเบอะแต่นี่คือเกมนะครับเราสามารถ stopping ไว้ตรงนี้ได้เอาล่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้หวังว่าคงจะมีความสุขและมีความรู้เพิ่มเติมและก็หวังว่าจะได้เกมสนุกสนานกันเข้าไปอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีครับจุ๊บๆเจอกัน